ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย
ดูเหมือนง่าย ดูเหมือนจะง่าย แต่เป็นยังไงคะ
ชนกัน
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ทั้งหมดนี้คือคณะดาวเต้นบาสโลบนะคะ แห่งย่านสีกันดอนเมือง ครูแป๋วและทีมค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาชื่นชมสปิริตของคุณครูสองท่านที่เสียสละสอนความรู้ ไม่ว่าจะเต้นบัสโลปสอนตัดผมโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ ทั้งคู่น่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย
ถามสาวน้อยนิดนึงสาวน้อย ฝึกยากไหมแม่จ๋า
ไม่ยากค่ะ
แม่ขาแม่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
8 2ค่ะ82
82เต้นมานานแล้วหรือยังคะ
2 ปีค่ะ
2 ปี ตอนแรกแม่เหมือนพวกหนูไหมคะ
เหมือนค่ะ ไม่เป็นเลย
หอบหอบแบบหอบหอบแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะหอบหอบค่ะลุ้นมากเลยอ่ะเดี๋ยวถามครูดีกว่าค่ะ ครูขาบาสโลหนูพูดชื่อถูกไหม
บาสโล
เพราะบางคนอาจบาสโล
ได้ค่ะ
บาสโล
ได้
จริงๆแล้วมันคืออะไร
อ๋อบาสโลปเป็นการเต้นรำหมู่ของประเทศลาว จะ
เต้นรำหมู่
ค่ะ จะมีทั้งชายทั้งหญิงค่ะเต้นตรงนี้ค่ะ
เขาจะเต้นกันในงานพวกงานมงคล งานแต่งงานบุญ
ค่ะ
หรือบางทีอยู่ในไนท์คลับก็จะนัดกันมา เป็นกลางวันด้วยก็มี จนถึงก็เผยแพร่มาฝั่งเราด้วย
ชอบอะสวยงาม
สวยงามเพราะเต้นพร้อมกันน่ะ ทีเนี้ยพวกเราไม่พร้อมเลยมาสอนให้หน่อยได้ไหม
เอางี้ ก่อนที่จะสอนเรา เดี๋ยวเราเชิญวัยรุ่นหลาย ๆ ท่านเนี่ยไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
เอาไหมเพราะว่าเต้นมานานความจริงคนที่นั่งน่าจะเป็นเรา
เพราะว่าที่เหลือพี่ที่เหลือก็ชิวๆมากเดี๋ยวนั่งพักผ่อนตรงนั้นเลยค่ะ
เราจะไปขวาก่อนแล้วก็ซ้ายแล้วก็ถอยนะคะแล้วก็จะเป็นจังหวะหมุนค่ะ
จ้ะ ครูพูดด้วยนะ
หนึ่งสองย่อเตะหนึ่งสองย่อเตะแล้วถอยค่ะ
เห็นไหม
หนึ่ง
ครูคะหนูว่าเอาซ้ายขวาก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะหนึ่งสองย่อเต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 ะ
ยังเท้าให้เหมือนเราเดินอะเหมือนเราเดินอะ
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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  เดี๋ยวอะไร
เฮ้ยทำไมวะตักเป็นอย่างนี้นะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะไอ้กูไม่เข้าใจตรงย่อ
อย่า
ยูไม่ต้องย่อยูไม่ต้องย่อ
อย่า อยู่ย่ำเลย
หนึ่งสอง
อย่าให้มันขัด
หนึ่งสองย่ำเตะหนึ่งสองย่ำเตะ ไม่ได้ทำไมครูไม่สอนอย่างนั้นล่ะ ครูทำไมถึงเลือกที่แบบมาสอน
สอนเต้นบาสโล
ครูเนาะ
อ๋อเป็นแรงผลักดันจากคุณแม่ล่ะกับน้อง
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ 73 เข้า 74 ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นคือที่คุณแม่นี่
ค่ะ
โอ้โหคุณแม่ advance เหรอ
จ้า
อันนั้นมัน
เฮ้ยคุณแม่ advance อ่ะก่อนที่ครูจะมาเต้นนะคะ
ค่ะ
ครูทำอะไรมาก่อนนะคะ
ทำงานอยู่สถานีวิทยุจุฬาค่ะแปลว่าทำบัญชีค่ะ ก็ค่อนข้างจะเครียดนิดนึง
ยังทำอยู่ไหมคะ
ก่อนลาออกตั้งแต่ปี 47 ค่ะ
หมายถึง early เหรอคะ
ค่ะ รับ early ค่ะ มันเครียดสะสมมา
มันเครียดยังไงงานนี้มันเครียดยังไง
ทำบัญชีแล้วบางทีมันไม่ลงตัวสมัยก่อนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีโปรแกรมบัญชี
พอเราเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยทุกคนจะต้องมีวิธีคลายเครียดวิธีคลายเครียดครูคือ
ฟ้อนแล้วก็เต้น
ฟ้อนยังไงครูฟ้อนยังไง
อย่างน้อยๆยืนอยู่กระจกส่องกระจกแล้วก็ฟ้อนค่ะ
หายไหมคะมันหายไหมคะ
หายเพราะรอยยิ้มเราอยู่ที่กระจกค่ะ
สมมติ
หน้ากระจก
หน้ากระจก
เครียดครูเครียดมาแล้ว ตึงตึง
ยิ้มด้วยนะครูยิ้มด้วยกระจกยิ้มในกระจกได้เลยค่ะ อย่างนี้ดีขึ้นเลย
ครูสอนเต้นบาสโลบได้ไงถ้างั้นนะเนาะ
ที่จริงเป๋าจะเริ่มจากแอโรบิกก่อน
อ๋อสอนแอโรบิก
ค่ะสอนแอโรบิกก็คือเป็นจิตอาสาค่ะจิตอาสาตั้งแต่ปี 53 พอดีทางสำนักงานเขต มีการส่ง ครูไปอบรมผู้ประกาศค่ะค่ะเราก็เลย
ไปอบรม
ค่ะไปอบรมอยู่ 5 วันค่ะ
หลังจากเป็นอาสาใช่ไหมคะแล้วก็พอได้ใบประกาศเริ่มมีรายได้จากการสอนนี่แหละ
ค่ะก็คือตามลานต่างๆเขาจะจ้างชั่วโมงละ300ค่ะ
ได้ถึงเดือนละเท่าไหร่ครู
ประมาณ 9,000 ถ้าสองลานก็จะ10,000 กว่าบาทค่ะ
ก็ไม่น้อยนะก็จะใส่ไม้ใช่ไหมครูเป็นคนนำ
อาจจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็ครูอยู่ได้
ค่ะ
จนมาโควิดนี่แหละ
ค่ะ
เป็นไงครู
เขาจะตัดงบตรงนี้ไปเลยเขาจะไม่มีเงินให้ลานแล้วลานก็จะไม่มีเงินจ้างครู
แล้วครูก็ไม่มีรายได้เลย
ค่ะไม่มีแป๋วก็คือใจรักที่อยากจะเต้นอยากจะสอนอยู่แป๋วก็บอกว่า เต้นจิตอาสาค่ะ
ก็ยังสอนอยู่
ก็ยังสอนอยู่ค่ะพี่ๆเขาสงสาร
เขาทำอะไรอ่ะ
หมายถึงว่า รวมเงินกันคนละหน่อยคนละนิด แล้วก็และครูรับไหมคะ
ก็คือแป๋วเห็นทุกคนต้องนั่งมอไซค์มาเต้นกับแป๋วนะก็คือบางคน50 บาท60 บาทไปกลับแป๋วก็ไม่อยากจะไม่
รบกวน
ค่ะเพราะว่าทุกคนก็ลำบากแล้วมันก็ไกลด้วย พี่เขาก็คือแอบเก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาไปยัดใส่ในกระเป๋า
ไม่เห็นกลับไปถึงบ้านมีอะไรอยากจะบอกครูไหมคะ
กว่า ค่ะ
แฟนคลับรุ่นเมนหมดเชิญค่ะ
ก็ในนามตัวแทนของทีมลูกศิษย์ครูแป๋วทั้งหมดนะคะ ก็รักทุกคนรักครูแป๋วมีจิตอาสาที่จะสอนและครูแป๋วเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี มีความเผื่อเมตตาทุกคนและทุกคนที่มาที่นี้และรวมทั้งคนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะ มีใจรักบาสโลปแล้วก็การเต้นการฟ้อนทุกคน ก็ขอขอบคุณครูแป๋วณที่นี้ด้วยค่ะ
ทุกคนเนี่ยตั้งตารอเลยค่ะ รอให้โควิดซาก่อนแล้วจะกลับมาเต้นกันอีกครั้งครูแป๋วบอกว่าสงสารเหลือเกินค่ะ เพราะแต่ละคนบ่นว่าพุงห้อยไปหมดแล้วสวนสาธารณะเปิดได้เต็มที่เมื่อไหร่ได้สลายไขมันกันแน่นอน พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูคุณครูใจดีอีกท่านหนึ่งค่ะ
การออกกำลังกายกับหนูแหม่มเนี่ยเป็นของคู่การปั่นจักรยานบ้างมีออกกำลังกายเต้นหน้าบ้านกลางแดดเลยหนูแหม่มชอบแดดค่ะแต่แดดก็ทำลายผิวเราเช่นเดียวกันหนูแหม่มมั่นใจครีมกันแดดเซียโล Blue Light Sunscreen SPF 50ถ้าคุณจะเลือกครีมกันแดดสักตัวหนึ่งต้องมี SPF 50 ก่อนอันดับแรกและอีกอันหนึ่งคือกันมลภาวะ PM 2.5 ได้ด้วยและหน่วงก็จะพกพาไปไหนต่อไหนเพราะว่าระหว่างวันเพื่อความมั่นใจคุณสามารถเติมได้เนื้อครีมจะบางเบาแบบนี้ค่ะเมื่อคุณเติมไปแล้วเนี่ยไม่วอกไม่ลอยและไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย มันจะ tone up ให้ขึ้นมา1ระดับและไม่มีการไหลเยิ้มไม่มีการเป็นคราบเมื่อเวลาเราออกกำลังกายแล้วเวลาเหงื่อไหลไม่แสบตาด้วยเพราะว่าตัวครีมกันแดดนั้นเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวเราแล้วเรียบร้อยและช่วงนี้ทุกคนใส่แมสหลายคนก็จะกลัวว่าเอ๊ะเราทาครีมกันแดดไปแล้วเนี่ยมันจะเลอะไหมสำหรับเซียโลแมสไม่เลอะแน่นอนค่ะการออกกำลังกายทุกครั้งของหนูแหม่มถึงมีความสุขและก็สนุกเพราะว่าหนูแหม่มมั่นใจในการเลือกครีมกันแดดและครีมกันแดดนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยดูสวยใสไปอีกนานเราต้องมีโปรดีๆมาฝากสำหรับแฟนคลับแล้วก็แฟนรายการของหนูแหม่มนะคะสำหรับครีมกันแดดเซียโร่1หลอดจะราคา 1,590 บาทแต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมไป2หลอดใหญ่ขนาด1หลอด30 ml นะคะ2หลอดใหญ่บวกอีก2หลอดเล็กแบบพกพาแบบนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 4,560 บาทราคาพิเศษคุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,780 บาทเท่านั้นหยิบมือถือขึ้นมาค่ะแล้วกดมาที่ 02 114 6444 หรือ add ไลน์ก็ได้คุณผู้ชมค่ะ @เซียโลค่ะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ หนูแบบมั่นใจในครีมกันแดดเซียโลเพราะว่าเซียโลคือครีมกันแดดที่กันแดดได้จริงๆค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยดร.จิว G5 Essence Plus
ต้องบอกเลยว่า
โอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะคะ
อืม
พาครูมาสอนพวกเราตัดผมด้วย
นี่พวกเราต้องดูไงดูไว้พวกเราจะได้เอาไว้เป็นอาชีพ
เนาะ
ไม่ใช่แค่ขายปลานิลแล้วจะรอดนะเดี๋ยวนี้มันต้องมีมากกว่า 2-3 อาชีพ
คุณแม่จ้างครูมาแพงไหมคะเนี่ย
พอได้ไหมล่ะพอได้ไหมล่ะ
ฝีมือดีมากค่ะ
ฝีมือดี
ต้องแพงแน่ๆเหรอ
ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือสอนฟรี ไม่คิดเงินเลยคุณผู้ชมค่ะไม่คิดเงินสอนฟรีทั่วราชอาณาจักรด้วยน้องเองก็เคยเป็นนักเรียนแล้ววันนี้ได้ออกมาประกอบอาชีพแล้ว
โอ้
ได้รับการฝึกสอนจากครูขุนแผนใช่ไหมลูกใช่ไหมซึ่งครูของน้องเขาเนี่ยตั้งปณิธานไว้แล้วว่าการสอนตัดผมต่อไปนี้เนี่ยจะไม่คิดสตังค์กับใครเลย
อืม
ทุกอย่างจะสอนให้ฟรีไม่ว่าคุณอยากจะเรียนที่ไหนคุณบอกมาแล้วครูไปเลย
ทั่วราชอาณาจักรเลยเหรอ
ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวเราให้ทุกท่านพบกับครูของน้องดีกว่าครูขุนแผนค่ะ
โอ้ จ้าจ้า
เมื่อกี้เราพูดถูกไหมสอนฟรีตลอดชีวิตด้วย
ถูกต้องครับผม
ทั่วราชอาณาจักร
ทั่วประเทศไทยฮะ
ลูก ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยเลย
ครับผม
แล้วครูไปที่ไหน
แล้วเอาอะไรกินน่ะถ้าไปสอนฟรีอย่างนั้นน่ะ
อาศัยไปกินบ้านลูกศิษย์ครับผม
ครูไปที่ไหนมาบ้างแล้ว
ก็ไปทั่วนะครับภาคใต้ก็อย่างเช่นนครศรีธรรมราช กระบี่
กระบี่
ครับผมพังงาแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก็มาปทุมธานีครับผมแล้วก็ไปที่
ค่ะ
ลพบุรีครับ
ค่ะ
ลพบุรีแล้วเสร็จแล้วก็ไปมหาสารคาม
นี่จะทั่วแล้วนะ
แล้วก็
เหนือ
ไปอุดรธานีครับผม
เหนือมีไหม
เหนือยังไม่ไปทีครับผม
แล้วตะวันออกมีไหมฮะ
ตะวันออกตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีครับผม
จันทบุรีใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
ครับผม จริงๆผมเป็นช่างตัดผมมา30กว่าปีครับผม
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมสอนก็คือสอนตั้งแต่มกราที่ผ่านมาครับผม
อ๋อปีนี้
โอ
ในปี้นี้ฮะ
ในปีนี้เมื่อกี้รถก็คือ
ก่อนโควิดนิดนึง
ครับผม
รถคันนี้ไปไหนก็ไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะครูขา
ใช่ครับผมใช่ฮะ
แล้วครูสอนฟรี อ้าวแล้วเอาสตังค์ที่ไหนใช้ล่ะฮะเราต้องกินต้องใช้อ่ะ
ครับ คือ ครับจริงๆผมค่อนข้างสมถะฮะผมก็คือเพราะว่าการ ที่
มีที่นอน
หลับ
กิน
เหรอ
นอน
ที่นอนอยู่ในนี้ครับผม
เอาครูไปนอนที่ไหนอะ
ผมนอนใต้ไม่ใช่ครับผม
อย่าบอกนะว่ามืดไหนนอนนั่นน่ะ
ค่ำไหนนอนนั้นครับผม
จริง
ตามวัดตามศาลาต่าง
อุ้ยเอ็นดู
โอ้มีอะไรบ้างครูขาหนูขออนุญาตเปิดดูนะคะขอละลาบละล้วง
ๆนี่ ครับผม อันนี้ผม อันนี้ก็จะเป็นเสื่อที่เรามาใช้ปูครับ
ลองกับพื้นหมอน
มี
ครับผม
มี
ที่นอน
เนี่ย
ฟูกมีเต็นท์มี
อ๋อ โอเค
อันนี้ครับ
ผ้าห่ม
แล้วเคยมีคนแบบว่า
ด้วยครูมีครบครูมีครบ
ที่ยัดเงินให้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับผมจะมีทั้งของ ทั้งเงินแต่ว่าเงินเนี่ยผมปฏิเสธจะเอาข้าวของนะครับอย่างเช่นในภาพเนี่ยครับตัวเนี้ยผมจะแขวนข้าวของเนี่ยก็คือเขาจะให้ผมตลอดทางฮะเรื่องการกินเนี่ยผมจะมีครัวอยู่ตรงนี้ครับผม
น่ารักเห็นบอกว่าไปสอนที่ไหนนะคะแล้วเชิญไปสอนพอสอนเสร็จนักเรียนก็เอาเงินใส่ซองให้เป็นปึกเลย
คนไหน
ก็เนี่ยครับน้องอิ๋วนี่แหละ
อ๋อน้องอิ๋วนี่
ที่ลพบุรีครับผม
ใส่ซองให้ปุ๊บครูบอกว่าไงไม่เอา
ไม่เอาฮะเพราะว่าผมมันเจตนาเราไม่ใช่แบบนั้น เราไม่อยากจะให้เขาเข้าใจเจตนาเราผิดเราไม่ต้องการที่จะแอบแฝงหากินแบบนั้นครับผม
แล้วหนูอยากถามนิดนึงแล้วทำไมเหตุอะไรถึงอยากสอนฟรีตัดผมฟรีแบบนี้
ครูตั้งใจไว้ว่า
ครับผมเราเห็นหลายคนเขาอยากจะมีอาชีพเราคิดว่าในยังมีคนอื่นๆที่เขาอยากจะเป็นเหมือนเรา
จะไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่มีเงินเรียนด้วยอะไร
อาจจะไม่มีเงินเรียนครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาคือทุกอย่างไม่อำนวยครับผมก็เลย
ไปหาให้ถึงที่เลย
เราไปหาเขาดีกว่า
โดยจักรยานคันนี้
โดยจักรยานคันนี้ครับผม
ไปไหนก็ถีบไปแล้วก็พ่วงไปอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับผม
30 ปีใช่ไหมได้อยู่ในวงการ
ผมตั้งแต่ปี31ครับผมอันนี้ก็63ก็32 ปีแล้วมั้งครับผม
มีมากี่ร้านละร้านตัดผม
25ครับผม25 ร้าน
อาจารย์ค่ะรายได้อาจารย์ดีไหมในช่วงที่เปิดร้านมาตลอด
พูดถึงมันก็พอสมควรนะครับเลี้ยงครอบครัวได้ 3-4 หมื่นเนี่ยผมได้นะฮะกับงานตัดผม
แค่ไม่มีความสุขเฉย
ๆเรามีความสุขในระดับหนึ่งครับผมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่สุดในชีวิตครับผมอยากจะมีอะไรที่มันให้มันสุดบ้างก็คือถ้าเราอยู่จุดนั้น
มันก็ได้แค่ตรงนั้น
เราก็จะไม่ได้ทำอันนี้
เราไม่ได้ปั่นจักรยาน
มีคนเคยบอกว่าเราเพี้ยนด้วยเหรอ
ไม่หรอกครับเพราะว่าผมบ้า
แล้วครูตอบเขาว่าไง
ผมก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเวลาฝรั่งเขาปั่นทั่วประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยทำไมคนไปบอกเขาสุดยอดล่ะ
ชื่นชมล่ะ
แล้วผมคนไทยพอผมปั่นแค่นี้คุณว่าผมบ้าเหรอผมไม่เชื่อเขาไง
ครูมีลูกศิษย์ที่ดี
ใช่ครับผม
เพราะว่าเนี่ยอย่างวันนี้มาเนี่ยลูกศิษย์ก็มาส่งมาด้วยกัน
วันนี้ผมพาลูกศิษย์มาสามคนครับผม
ไหนใครลูกศิษย์ครูบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ
ยกมือ3 4 5 คนครับผม
ครูไม่กลับไปสอนใช่ไหม
มาส่งครูค่ะ
มาดูด้วย
แล้วก็ต้องรอรับครูกลับไปค่ะเพราะยังไม่จบหลักสูตร
เรียนยังไม่จบแต่คนนี้คุณแม่คนนี้น้องอิ๋วเป็นคนที่เรียนแล้วก็จ่ายค่าเรียนให้ครูแล้ว
อิ๋วไปเจอครูที่ไหนแล้วทำไมถึงเขียนหาครู
เริ่มแรกเลยคือเราไม่มีทุนในการเรียน search หาตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปพบเพจของครูเพจหนึ่งแล้วก็ได้ส่งข้อความไป
หนูส่งข้อความไปว่าอะไร
ครูอยู่อยากเรียนตัดผมแต่ว่าไม่มีทุนเลยอะไรเงี้ย ครูก็ประมาณ2 อาทิตย์กับ2 อาทิตย์ครูติดต่อกลับมา
ตอนนั้นหนูทำงานอะไรอยู่คะ
ทำเป็นงานฟรีแลนซ์พวกค้าขายรถธรรมดารถเต้นมือสองเลยก็มันไม่ได้รายได้อะไรเราว่าชอบตัดผมแต่ว่า
อ๋อน้องอิ๋วชอบตัดผม
พยายามค้นหาหลายครั้งแล้วแต่คือค่าเรียนประมาณ 20,000 30,000 คือเรามันไม่
มีทุน หนูก็เลยแจ้งไปที่ครู
ใช่
แล้วครู
ก็ ทำแบบซึ้งสุดๆเลยปั่นจาก นครศรี
อยู่นครศรีธรรมราช
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ที่จังหวัด
ลพบุรี
น้องอยู่ลพบุรีครูไปหาน้องอิ๋วที่ลพบุรี
ครูไปกี่วันคะ
11 วันครับผมปั่นมา11 วัน
สอนกี่วันคะอิ๋ว
15 วันพอดี
แล้วก็พอเรียนครบปุ๊บหนูก็เอาค่าเรียนในใส่ซองให้ครูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะวันที่ไปส่งครูที่จะไปหาลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง
แล้วครูว่าไงพอหนูส่งซองค่าเรียน
ก็ให้ครูบอกว่าอย่าทำให้ครูลำบากใจอะไรแบบครูไม่รับจริง
ๆหนูรู้สึกยังไงบ้างหนูกับผู้ชายคนนี้
วันนั้นพูดอะไรกับครูไม่ได้เลยแม้แต่คำขอบคุณยังพูดกับครูไม่ออกเลย แบบน้ำตาไหลตลอด
ตาแตกตลอด
เลยพูดอะไรไม่ได้เลย
ใช่รู้สึกยังไงที่ครูทำขนาดนี้
ครูดีมากค่ะก็แบบมันไม่เคยเจออะไรที่ดีแบบนี้ครูดีจริงๆ
ตอนนี้อิวเปิดร้านหรือยังลูก
กำลังทำเอาทุนมาลงอยู่เพิ่งจะก่ออิฐได้ไม่เท่าไหร่
โอ้ย สุดยอด
คุณพี่ลูกศิษย์ครูท่านอื่นคุณพี่ฮะทำไมคุณพี่ถึงมาเรียนกับครูอะคะ
มีเพจขุนแผนสอนตัดผมฟรีทั่วไทยก็ติดต่อไปนะคะอยากเรียนก็เลยชวนเพื่อนๆในหมู่บ้านร่วมเรียนด้วยรุ่นนี้มีลูกศิษย์ของครู 22 คนค่ะ เราถึงต้องรอไงคะเอาครูกลับบ้าน
อยากบอกอะไรกับครูไหมคะ
ก็อยากขอบคุณนะคะในน้ำใจที่เผื่อแผ่มหาศาลที่เรานึกไม่ออกว่าจะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอก็ขอบคุณนะคะ
สุดยอดสุดยอด
เพราะโควิดทำให้ครูขุนแผนไม่สามารถเดินทางไปสอนตัดผมที่ไหนได้ค่ะจึงต้องกลับมาเปิดร้านที่บ้านแทนใครอยากเรียนก็สอนให้ฟรีที่สำคัญค่ะเอารูปที่ออกรายการไปติดเต็มร้านหมดเลยคุณครูบอกว่าภูมิใจมากเลยค่ะที่ครั้งหนึ่งได้ช่วยเหลือทุกคนพวกเราก็ดีใจนะคะที่ได้นำเสนอความน่ารักของคุณครูทั้งสองท่านพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาทำมาหากินกันต่อค่ะ
อยากถามสาวๆแล้วก็อยากถามคุณผู้ชมค่ะว่าที่เราได้ยินคำว่าทะเยอทะยานคุณผู้ชมนึกแบบไหนนึกถึงอะไรเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเจ้าของแบรนด์หรือว่า CEO จากเฟยาเซรั่มคุณเปิ้ลค่ะคุณเปิ้ลสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะมาพูดถูกไหมทะเยอทะยาน
เป็นคนทะเยอทะยานเรียกอีกอย่างว่าฝันเป็นคนฝันใหญ่ก็ได้ค่ะพี่หนูแหม่ม
เนี่ย
เป็นคนฝันใหญ่ใช่
แต่ทีเนี้ยเราจะใช้คำว่าฝันใหญ่ ดันเราให้ไปอยู่ในจุดที่สำเร็จได้ยังไง
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กอะค่ะโตมาไม่ได้มีชีวิตที่สวยหรูไม่ได้สุขสบายคุณพ่อเป็นคนขับรถเมล์ แล้วก็คุณแม่ก็เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเพราะฉะนั้นเราเห็นเขาลำบากมาทั้งชีวิตอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเราโตขึ้นเราอยากให้พวกเขามีชีวิตที่สุขสบายมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่ฝันใหญ่ ใช่แล้วก็เราก็พยายามจะพาตัวเองไปในจุดที่ดีกว่าตั้งแต่เด็กๆคืออย่างช่วงเรียนเนี่ยหลังจากออกมาจากเรียนแล้วเราก็ไปหาขายเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ด้วย
เริ่มทั้งเรียนด้วยสายอาชีพเราก็
ทำงานเสริมด้วยใช่ค่ะแล้วก็เลือกพอเรียนจบม.3 ต้นก็เลือกที่จะเรียนสายอาชีพเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าในระหว่างเรียนถ้าสายอาชีพแล้วเราจบจากปวชละเราอาจจะหางานทำได้ก่อนถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปต่อมหาวิทยาลัย
เห็นบอกว่าคุณเปิ้ลเองมีโกสำหรับตัวเองคือฉันต้องมีเงินล้านให้ได้
ใช่
ภายในอายุเท่าไหร่
จริงๆตั้งโกไว้ว่าอยากมีเงินล้านก่อนอายุ 30
แล้วเป็นได้ดังตั้งใจไหม
ก็ล้มลุกคลุกคลานค่ะพี่หนุ่มแหม่มเอาจริงก็เป็นคนที่แบบต่อสู้อะล้มลุกคลุกคลานลองทำมาหลายอาชีพเริ่มตั้งแต่เป็นพนักงานประจำก็เป็นเลขามาเป็นผู้ประสานงาน เอ๊ะทำยังไงดีนะเงินเดือนมันก็แบบปรับปีหนึ่งครั้งหนึ่งมันก็ไม่รวยสักทีจนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแกถ้าอยากรวยเร็วลองเป็นเซลล์สิเพราะมันจะมีรายได้อื่นๆนอกจากเงินเดือนประจำเป็น
มันจะมีคอมมิชชั่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เลยอ่ะลองเป็นเซลล์ดูทั้งที่ไม่ชอบงานขายคือแม่เราเป็นแม่ค้าเราช่วยแม่ขายของมาตลอดอะค่ะพี่ฮายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเบื่องานขายเราไม่ชอบตื้อง้อขอขายหรือว่าแบบซื้อเถอะซื้อเถอะอะไรเงี้ยไม่ชอบแต่ด้วยความที่อยากมีเงินมาก
ค่ะ
อ่ะไม่ชอบก็ต้องทำอ่ะ
แล้วสำเร็จไหมฮะมี
ก็ต้องทำ
ในวัย30
ดีขึ้นมากค่ะพี่สุ
แล้วมาเป็นเจ้าของแบรนด์
เฟยาเซรั่มได้ยังไง
จุดเริ่มต้นมาจากโควิดเลยค่ะพี่นุ่มแหม่มตั้งแต่ช่วงต้นปี 63อ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่หน้าไม่ใส แล้วก็ผิวไม่ดีเราก็จะต้องแต่งหน้าเยอะเวลาทำงานแล้วก็โบ๊ะโบ๊ะไปสุดท้ายเราต้องใส่แมสสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งอุดตันอับชื้นนะคะแล้วก็เป็นปัญหาผิวเยอะแยะมากมาย
ทุกคนเป็นหมดเลยอ่ะพ่อแม่
ใช่ค่ะก็เราเปิ้ลก็เลยมีความรู้สึกว่า เราอยากทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้เพื่อให้คนสามารถเปิดเผยผิวได้จริงๆแล้วอยู่ในแมสได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาผิวที่จะตามมา
โชว์หน้าสดได้เลย
โชว์หน้าสดโชว์หน้าใสได้เลยได้แบบทุกเพศทุกวัยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ถ้าอย่างนั้นเราทำตัวเฟยาเซรั่มขึ้นมาแต่สิ่งที่เราตัดสินใจทำเฟยาเพราะว่าเปิ้ลไม่ได้ใช้ความรู้สึกของความเป็นผู้ขายไปทำแต่ณวันที่เราตัดสินใจทำเราตัดสินใจด้วยความรู้สึกของความเป็นผู้ใช้จริง
คือเราต้องการให้คนใช้ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นใช่ค่ะทดลองด้วยตัวเองเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเขาใช้แล้วดีเขาจะขายตัวเองได้ ใช่ก็เลยก็คิดแบบ
เหมือนเรานี่แหละเป็นตัวทดลอง
ใช่ค่ะ
เห็นลองอยู่นานไหมคะ
ปรับสูตร4รอบค่ะพี่แหม่มตั้งแต่ปลายปี 63 จนแล้วเสร็จสุดท้ายเลยเนี่ยช่วงประมาณเดือนเมษาปี 64 แล้วก็เลือกใช้โรงงานที่เป็นระดับท็อปของประเทศไทยในการเป็นผู้ผลิตให้เราเพราะว่าเขามีมาตรฐานในการผลิตแบบดีมากๆ
แล้วตัว ingredients ล่ะคะเราเอามาจากไหน
ingredients เนี่ยเรานำเข้ามามีจากทั้งทางอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น
โอ้โหแต่ละที่ประสบการณ์ของผู้ที่ใช้เป็นยังไงบ้าง
คือผลตอบรับจากลูกค้าชื่นใจจริงๆช่วง2 เดือนครึ่งที่ผ่านมาเปิ้ลมียอดสั่งซื้อประมาณ 6,000 ขวด ใช่ก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากแต่ก็ทำให้เราชื่นใจแล้วเราก็มีกำลังใจที่จะไปต่อได้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องนาวนะคะน้องนาวที่สานาถมาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ค่ะ
น้องนาวชอบไหมคะ
น้องนาวชอบมากทั้งคุณแม่ทั้งน้องนาวก็บอกชอบมาก
แล้วเนื้อสัมผัสล่ะคะเนื้อสัมผัสของเซรั่มเองเป็นยังไง
เนื้อสัมผัสบางเบาซึมซาบเร็วแต่สามารถช่วยอุ้มน้ำได้ยาวนานมากใช่ค่ะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะพี่หนูแหม่มริ้วรอย แล้วก็
จุดด่างดำโอเคไหมคะ
ฝ้ากระใช่ค่ะ
มันไม่เหนอะหนะเลยนะ
รู้ซึมง่ายเนาะ
เนี่ยซึมไปหมดเลยไม่เหนอะ
ซึมไปเลยอ่ะพอทาปั๊บซึมไปเลย
นี่
ซึมแต่ว่ารู้สึกไม่แห้ง
ชุ่มฮะชุ่ม
ใช่ค่ะรู้สึก
ชุ่มน้ำค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ทดลองบ้างวันนี้คุณเปิ้ลต้องจัดโปรดีๆนะคะ
โอ้มารายการนี้สำหรับพี่ๆ4คนไม่ดีไม่ได้แล้วค่ะจัดแบบเต็มให้สุดๆเปิ้ลจัดโปรมาใน2เซตนะคะ2แบบแบบแรกเลยสำหรับคนที่ซื้อใช้เอง1แถม1ไปเลยจากราคาปกติ 1,290 ค่ะแถมให้อีก1ขวดฟรีๆไปเลยนะคะคิดแล้วตกขวดละ645 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็สำหรับอีกเซตหนึ่งเป็นเซตสำหรับคนที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะซื้อ3แถมไปอีก2เลยรวมเป็น5ขวดในราคาเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เปิดบินตัวแทนจำหน่ายไร้สต็อกได้เลย
โอ้โห
คุ้มมาก
เดี๋ยวนี้การจะไปสต็อกของเองก็ลำบากของตัวแทนเนาะเราเป็นคนเก็บสต็อกให้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
จะส่งฟรีด้วยใช่ไหมคะ
จะส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ท่านใดสนใจติดต่อยังไงบ้างคุณเปิ้ล
ค่ะท่านใดสนใจนะคะสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเฟยาค่ะมีแอดด้วยนะคะแล้วก็ FEYA ค่ะหรือว่าสแกน QR code นะคะที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออีกช่องทางหนึ่งคือโทรมาที่เบอร์ 0982850413 ค่ะหรือว่าท่านใดอยากจะดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเฟยาคอสเมติกภาษาอังกฤษขีดเพจบริษัทภาษาไทยค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะสแกน QR code หน้าจอตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ง่ายมากเลยไม่ต้องวุ่นวายนะคะจริงๆทางเฟยาเองเนี่ยเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะพี่นุ้มแหม่มเป็นสิ่งแรกเลยที่เราให้ความสำคัญเนื่องจากว่าพอเราเทสกับตัวเราเปิ้ลเป็นคนผิวแห้งมากคนที่ผิวแห้งเนี่ยจะเกิดปัญหาผิวได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระริ้วรอยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้ความชุ่มชื้นมันเป็นการแก้ปัญหาจากต้นเหตุจริงๆพอถ้าผิวชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยมายากละนะคะฝ้ากระก็เกิดยากขึ้นเราก็เลยใช้เทคโนโลยี hyaluronic acid ชนิดพิเศษเลยนะคะที่เอาเข้ามาใช้ในเฟยาเซรั่มทำให้สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน
ถ้าอย่างนั้นคนที่สนใจมี2โปรฟังให้ดีๆนะคะเดี๋ยวคุณเปิ้ลจะบอกโปรอีก1ครั้งค่ะ
ได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะเปิ้ลจัดมาให้2แบบเลยค่ะสำหรับแบบที่อยากใช้เองก่อนนะคะแล้วก็แบบที่สมัครเป็นตัวแทนขายนะคะแบบแรกค่ะซื้อเซรั่มเฟยานะคะ1ขวดในราคา 1,290 แถมฟรีให้อีก1ขวดเลยซึ่งปกติเนี่ยราคาเต็มคือ 2,580 แต่วันนี้จ่ายแค่ 1,290 เท่านั้นค่ะนะคะส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นโปรซื้อ3แถม2ค่ะได้รับเฟยาเซรั่มไป5ขวดเลยนะคะในราคาเพียงแค่ 3,000 บาทจากปกติ 6,450 บาทพร้อมกับเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ฟรีเลยค่ะจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะท่านใดที่สนใจนะคะสั่งซื้อได้ที่ LINE @เฟยานะคะ @feya FEYA ค่ะหรือสแกน QR code ที่อยู่ที่หน้าจอนะคะหรือโทรมาที่ 098-285-0413 นะคะหรือท่านใดที่อยากดูข้อมูลสินค้าก่อนนะคะก็เข้าไปดูข้อมูลสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เฟยาคอสเมติกขีดเพจบริษัทค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเปิ้ลมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเปิ้ลขอบคุณนะคะ เอาละค่ะก่อนจากกันวันนี้เรามีคำคม
วันนี้นะคะเผาผลาญไวกว่าแคลอรี่ก็คือมันนี่ในกระเป๋าดิฉันนี่แหละ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคุณผู้ชมจ๋าเจอกันใหม่นะคะกับรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้พวกเราทั้ง5คนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ